สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมา เพิ่มอุปกรณ์เสริมให้กับรถของผมนะครับ สายทัวริงอย่างเราก็ต้อง มีกล่องใส่ของครับ เพราะว่าไอ้รถทัวริงแบบเนี้ยมันไม่มีที่ใส่ของตรงไหนเลย นอกจากจะแบกเป้แล้วเนี่ยก็ต้องเป็นกล่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาใส่แหลกท้ายแล้วก็ใส่กล่องกัน ขั้นตอนแรกก็ต้องเปิดเบาะก่อน เอาเบาะออกก่อนนะครับ แหลกท้ายของ CB500X นะครับ จะมีน็อตยึดอยู่ 4 ตัวนี้นะครับ ไขน็อตแหลกเดิมออกนะครับ ลูกบล็อกเบอร์ 12 ครับ แล้วก็จะมีน็อตพลาสติกนะครับ เป็นแฉก แล้วมีหกเหลี่ยมตรงนี้ 2 ตัว นี่คือชิ้นขาแหลกท้ายนะครับ เราจะใส่ตัวนี้รองเข้าไปใต้ของเดิมนะครับ อ้าว น็อตกระเด็นออกไปแล้ว เราจะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ เราจะรองใต้ตัว แหลกเดิมแบบนี้ อันนี้คือน็อตเดิมนะครับ นี่คือน็อตใหม่ อันเดิมเนี่ยมันขันสุดเลยนะครับถ้าเราเพิ่มขาขึ้นไปหนา 6 มิล มันก็จะเหลือเกลียวน้อยลงนะครับ ผมก็เลย ซื้อมาใหม่ เพิ่มขึ้นประมาณเซนหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราเริ่มยึดกันเลย ใส่ตัวขาแหลกลงไปนะครับ รองข้างล่าง ใส่แหวนรองด้วยนะครับ แล้วก็ น้ำยากันคลาย หาซื้อได้ตาม ร้านพัสดุภัณฑ์อุปกรณ์การช่างทั่วไปโฮมโปรหรือว่าไทยพัสดุอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่า Shopee ก็ได้ครับ Shopee ถูกกว่า <laughs> ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนพลาสติกนะครับ เวลาที่มันแข็ง เพื่อให้เวลาที่รถสั่นสะเทือนเนี่ย มันจะยึดเหนี่ยวไว้นะครับ ไม่ให้มันคลาย ถ้าเป็นเหล็กต่อเหล็กเนี่ยมันจะคลายได้ โอเค ใส่เรียบร้อยแล้วก็ หมุนเข้าไปเลย ก็ตามด้วยอีกตัวครับทำเหมือนกัน แล้วก็ใส่น็อตเดิมกลับเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ขันเข้าไปเลย น็อตที่เอามาเปลี่ยนผมใช้น็อตเกรดนะครับเป็น 12.9 นะครับ ผมจะขันแน่นไว้ก่อนพอดี ด้ามขันปอนผมสั่งแล้วยังไม่มา เดี๋ยวค่อยมาอัดปอนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขันแน่นไว้ก่อน โอเค จะเห็นว่าน็อตที่ซื้อมาใหม่เนี่ยครับบวกขาแหลกไปแล้วเนี่ยมันจะพ้นพอดีเท่าระยะเดิมเลย ขันน็อตหกเหลี่ยมด้านหน้าออกคลายออกเพื่อให้ที่เราจะขยับตัว จับกันตกได้นะครับ โอเค เอาอีกข้างหนึ่งใส่เข้าไป ชึบ ขันประคองไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเช็คความชัวร์ว่ามันได้ระดับหรือเปล่า
แบบนี้ถือว่าได้ไหมคะ
โอ้ยอย่างนี้ก็ถือว่า เป๊ะอยู่นะครับ
โอเค
ประมาณ1องศา เท่านั้น ติดแหลกท้ายเรียบร้อยก็ใส่ถาดนะครับผมใส่กล่องเป็น shad 48 นะครับ เราก็ใส่ถาดก่อน จะมีน็อต4ตัวนะครับ เปิดออก นะครับโอเค ตัว เปิดถาดออก แบบนี้ เราก็มาดูว่า เขาจะมีช่องให้ติด น็อตเยอะแยะเลยนะครับเราก็มาดูว่าแหลกของเราเนี่ยจะติดรูไหน ลองวางดู เพราะว่าแหลกแต่ละตัวเนี่ยมันจะเจาะรูหรือว่าตำแหน่งมันไม่ตรงกันนะครับ อันนี้เขาทำมาเพื่อความยืดหยุ่น สามารถจะติดได้กับหลากหลายแหลกเราก็ลองทาบๆดูก่อน ไม่ตรงกันนะ โอเคครับหลังจากที่ผมทาบดูแล้ว ก็จะได้ ตรงนี้ ตรงนี้ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเนี่ยครับ4จุด แต่ว่าผมซื้อน็อตมาอีกชุดหนึ่ง ก็จะใส่เพิ่มเข้าไปอีกเพื่อความแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวเราจะ
เก็บได้ไหมคะเดี๋ยวแม่บ้านตก
<laughs> หายากครับรุ่นนี้ อาจจะใส่เป็น มีให้เขาแชทมีให้2แบบนะครับ ก็คือเป็นพลาสติกแบบ ABS แบบนี้ที่เอาไว้เสียบกับรูเนี่ยครับสี่เหลี่ยมกับอีกอันนึงก็คือใส่ร่องยาว สามารถปรับเลื่อนได้อย่างนี้ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ จริง ความแข็งแรงก็คงพอๆกัน ใส่อันนี้ละกันเป็นพลาสติก สีส้ม เพิ่ม จริงๆมันอยู่แล้วแหละชุดเดียวแต่ว่า อยากเพิ่มความแข็งแกร่งเข้าไปหน่อย ใส่มัน2ชุดไปเลย ถ้าของเดิมที่มากับแชทเองเนี่ยเขาจะให้มา4ชุดอย่างนี้นะครับ แต่ผมซื้อเพิ่มมาอีกเอ็กซ์ตร้านะครับเป็น8ไปเลย <laughs> จัดหนักมากนะครับผม <laughs> สงสัยกลัวไม่อยู่ เลยใส่8ไปเลย สายโหด <laughs> ใส่8ไปเลยนะครับ ข้างล่างก็จะมีแหวนกับน็อตกันคลายนะครับตรงนี้จะเป็นไนลอน กันคลายอย่างนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยแล้วก็ขันน็อตยึดแค่นั้นเอง โอเค หลังจากที่ขันน็อตติดตั้ง ตัวถาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองใส่กันดู เอาเบาะใส่ก่อน ฮึบ โอเค ลืมกุญแจไว้ข้างในหรือเปล่าเนี่ย อึ๊บ shad48 ครับ จะลองใส่เข้าไป มันจะมีเดือยนะครับตรงนี้ ใส่เข้าไปที่กล่อง ปึ๊บ แล้วก็ ตัวกุญแจ บิดลงมาข้างล่างนะครับ เป็น release แล้วก็ง้างออก ใส่เข้าไป เรียบร้อย อยู่แล้วนะครับ จะเป็นล็อกข้างหลังเนี่ยนะครับ แล้วจะเป็นอย่างนี้ ของผมเพิ่ม rack cargo ข้างบนด้วยนะครับ กระเป๋าวางข้างบนนี้อีกทีนะครับ โอเค แข็งแรง เรียบร้อย เดี๋ยวให้แม่บ้านลองนั่งดูนะครับ อู้ <laughs> ตกใจ มันกระโดดไง ปกตินั่งถึงตรงนี้ปะ
ใช่
นั่ง ถึงเบาะข้างหลัง ตอนที่ยังไม่มีกล่องนั่งตรงนี้พอดีปะ
จำไม่ได้
แล้วอันนี้เป็นไง
ไม่นั่งไป
แล้วอันนี้เป็นไง
แค่รู้สึกเหมือนมีอะไรไว้พิงกันตก เฉย
ดีนะ
ๆใช่ค่ะ
ไม่ต้องห่วงแล้วว่ารถแบบเราเปิดคันเร่งจะหงายหลังเนาะ
ใช่ไม่ต้องคอยพะวงว่าเอ้ยจะหงายหลัง
<laughs>
ดีค่ะ
โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับการติดกล่องท้ายแล้วก็แหลกท้ายนะครับ ของ CB 500X คันนี้นะครับ กล่อง shad 48 นะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่กำลังดู กล่องท้ายอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ 48 ของ shad นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ เราจะมีทริปเร็วๆนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามทริปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ